เช้านี้อากาศดีเหมือนเคย ยายคำหล้าตื่นขึ้นมาแต่เช้า อารมณ์ดีเหมือนข้าวเช้ากำลังจะหอมกรุ่น แกเดินเข้าครัว หยิบหม้อหุงข้าวขึ้นมา เทข้าวลงไป ซาวข้าวจนสะอาด แล้วเติมน้ำพอดี ทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย ยายก็เลยหันไปผัดผัก เตรียมกับข้าวไปพลางๆ พอถึงเวลาจะตักข้าวใส่จาน ยายเปิดฝาหม้อออก แล้วก็ต้องตกใจ อ้าปากหวออุทานเบาๆ โอ้ ข้าวในหม้อยังเป็นน้ำใสแจ๋ว ไม่สุกเลยแม้แต่น้อย ยายคำหล้าขมวดคิ้ว จ้องหม้อ แล้วเริ่มค้นหาความผิดปกติ ก่อนจะเหลือบไปเห็นสายปลั๊กที่ยังไม่ได้เสียบ อ้าว นี่เอง ยายคำหล้าหัวเราะขำกลิ้ง แล้วพูดกับตัวเองว่า ก็ว่าอยู่ทำไมวันนี้เงียบจัง ยายจึงเสียบปลั๊กเรียบร้อย แล้วก็นั่งรออย่างมีความหวัง คราวนี้ข้าวก็สุกหอมสมใจ ไม่กี่นาทีต่อมา ยายก็ตักข้าวใส่จาน พร้อมกับรอยยิ้มส่งให้ตาคำมูล ซึ่งมานั่งรอกินอยู่พอดี สองคนกินข้าวเช้าด้วยกันอย่างมีความสุข เหมือนทุกเช้าที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น
ข้าวไม่สุกไม่ได้แปลว่าทุกอย่างผิดพลาด มันแค่รอเวลาให้กลายเป็นมื้อที่อร่อยกว่าเดิม ชีวิตเราก็เหมือนกัน อย่าด่วนตัดสินว่าล้ม บางทีมันแค่ยังไม่ถึงเวลาเบ่งบาน